โรค ภาษาอินโดนีเซีย
Penyakit. Bahasa Indonesia.
โรค
Penyakit.
ไข้หวัดใหญ่
Influenza.
โรคหวัด
Pilek.
อาการท้องร่วง
Diare.
โรคหืด
Asma.
อีสุกอีใส
Cacar air.
โรคคอตีบ
Difteri.
มาลาเรีย
Malaria.
โรคหัด
Campak.
เยื่อหุ้มสมองอักเสบ
Meningitis.
คางทูม
Gondongan.
ปอดบวม
Radang paru-paru.
บาดทะยัก
Tetanus.
วัณโรค
Tuberkulosis.
โรคไอกรน
Batuk rejan.
โรคฝีดาษ
Variola.
โรคพิษสุนัขบ้า
Rabies.
กาฬโรค
Pes.
หนองในแท้
Kencing nanah.
ไข้รากสาดน้อย
Demam tifoid.
อหิวาตกโรค
Kolera.
แอนแทรก
Antraks.
สิว
Jerawat.
หลอดลมอักเสบ
Bronkitis.
ภาวะสมองเสื่อม
Demensia.
เบาหวาน
Diabetes mellitus.
โรคลมชัก
Epilepsi.
โรคเกาต์
Pirai.
หิด
Kudis.
ผิวหนังอักเสบ
Dermatitis.
ภูมิแพ้
Alergi.
มะเร็ง
Kanker.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Jangan lupa subscribe channel kami.